สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับยามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ ผมอยู่กับทุกท่านนะครับในช่วงเวลาประมาณ 6:50 น.นะครับวันนี้มาฟังเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนเช้ากันนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ถ้าถามว่าแมนยูจะได้ดีลไหนเป็นดีลแรกนะครับเราคงจะ ชัดเจนนะชัดเจนว่าแมนยูจะซื้อใครไปละเมื่อวานนี้โจโฉเซ็กซี่นะครับมันก็เหลือเรื่องของการจ่ายเงินนะครับการจ่ายเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่า MANCHESTER UNITED ต้องขายด้วยนั่นคือประเด็นสำคัญนะครับคือแมนยูจะต้องขายผู้เล่นบางคนออกไปด้วยเช่นกันอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับเดี๋ยวในเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ทักทายก่อนนะครับทักทายแฟนๆหน่อยวันนี้เข้ารายการแบบว่าไม่ได้ทักทายใครเลยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณทวิตนะครับสวัสดีคุณอภินันท์ด้วยนะครับสวัสดีคุณโก้แมนยูจากสมุทรปราการนะครับวันนี้อากาศดีใช่ไหม สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนๆแมนยูทุกท่านเลยนะครับผมขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของเจอร์ราร์ด เบรธเวตนะครับก็จะเอาพอสคาร์ดของฟาบริซิโอ โรมาโนมาอ่านนะครับ สโมสร MANCHESTER UNITED นะครับเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมาได้ส่งข้อเสนอใหม่นะครับให้กับสโมสรเอเวอร์ตันแต่เป็นตัวเลขที่เอเวอร์ตันไม่เอานะครับก็เป็นเงินนะครับ45ล้านปอนด์พร้อมโบนัส5ล้านปอนด์ ปรากฏว่าข้อเสนอนี้นะครับถูกปฏิเสธเรียบร้อยนะครับ คนที่ออกมารายงานข่าวอย่างเป็นทางการคือคริสวิลเลอร์นะครับแล้วก็โรมาโน่ก็ยืนกรานนะว่าสิ่งที่เอเวอร์ตันที่เขารู้มาเนี่ย คือ65หรือ70ล้านปอนด์เท่านั้น นอกจากนี้นะครับมันก็จะไม่มีข้อตกลงอื่นทีนี้ในรายงานจากพอสคาร์ดของฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้กล่าวว่า สโมสรเอเวอร์ตันนะครับได้ปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในข้อเสนอ 45+5 ล้านปอนด์นี้ไปแล้วนะครับแล้วก็โรมาโน่ได้บอกอีกนะครับว่า เอเวอร์ตันยังคงยืนกรานนะครับ 65-70 ล้านปอนด์เท่านั้นในการปล่อยตัวเบตเวต สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ Manchester United ต้องใช้เงินหลายดิว แมนยูต้องจ่ายนะครับเซิร์กซี่นะครับต้องจ่ายเซิร์กซี่ต้องจ่ายเดลิกต้องจ่าย ตัวของเบตเวตด้วย ดังนั้นไม่แปลกนะครับที่ <coughs> เอเวอร์ตันเนี่ย ได้ปฏิเสธดีลนี้ ในส่วนของ ชอนไดนะครับชอนไดเองเนี่ยนะครับบอกกันแบบตรงๆนะ เขาไม่ต้องการที่จะเสียนะครับเจอร์รอดเบเวตออกไปหรอกรวมถึง การขายอามาดูโอนาน่าด้วย เพราะตอนนี้นะครับในส่วนของอามาดูโอนาน่าก็มีข้อเสนอมหาศาลรออยู่ฉะนั้นการขายเบตเวตนะครับมูลค่า70ล้านปอนด์เป็นราคาที่แมนยูจะปล่อยตัวราคานี้ Manchester United น่าจะกลับมาข้อเสนอครั้งที่3และน่าจะเป็นข้อเสนอที่จบดีลนี้ได้ก็คือ65บวก5ล้านปอนด์นั่นเองนะครับสิ่งที่ Manchester United ต้องเพิ่มคือเพิ่มเงินอีก10ล้านปอนด์อย่างต่ำ เพิ่มเงินอีก10ล้านปอนด์อย่างต่ำแมนยูก็จะสมหวังในดีลของเจอร์รอดเบตเวตได้นะครับผมก็เล่าอ้างอิงข้อมูลจากพอสคาร์ดฟาบิซิโอโรมาโนนะครับช่วงนี้ผมคงจะยังไม่ได้ทำสรุปข่าวการย้ายทีมกับฟาบิซิโอโรมาโนในตอนกลางวันแน่ๆเพราะว่าผมคุมสอบนะครับเดี๋ยวหาโอกาสทำอีกทีดีกว่าแจ้งเรื่องราวสรุปของเบตเวตไว้ว่า แมนยูจะต้องจ่าย 65-70 ล้านปอนด์เท่านั้นนี่คือรายงานจากพอสคาร์ดโรมาโน แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่ 2 ในเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United ในการคว้าตัวรุกเก่งเลย บาริสอันเปอร์ยิมัส บาริส อันเปอร์ยิลมัสนะครับหรือเรียกกันว่ายิลมัสแห่งกาลาตาสลายละกันนะครับ สโมสร Manchester United นะครับที่ตกเป็นข่าวในการคว้าตัวยิลมัสนะครับกองกลางตัวรุกของกาลาตาสลายนะครับวันนี้สื่อในตุรกีที่ชื่อว่าซาบับนะครับสื่อในตุรกีรายงานว่านะครับ ตอนนี้ยิลมัสนะครับได้รับ เขาเรียกว่าอะไรความสนใจจากหลายๆทีมมากๆนะครับแล้วก็ยิลมัสคนนี้แหละนะครับทำให้เวอร์จิลฟันไดนะครับในการคือเขาเจอกันเนี่ย น่ากลัวการเล่นฟุตบอลของยิลมัสน่ากลัวนะครับความเร็วความแข็งแกร่งทักษะการดวล1ต่อ1แล้วก็ความเก่งกาจในลูกกาอากาศนะครับได้รับคำชมหลังจากจบเกม จริงๆแล้วนะครับฮอลแลนด์เจอกับตุรกีเนี่ยฮอลแลนด์ผ่านตุรกีไปได้แต่ในเกมนี้ยูมัสเนี่ยนะครับเล่นงานเวอร์จิลฟันไดหนักหน่วงมากและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับยูมัสเล่นตำแหน่งปีกได้ทั้งสองฝั่งยังเป็นศูนย์หน้าหมายเลข9ได้เล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ได้ นั่นก็หมายความว่าเล่นได้5ตำแหน่ง วันนี้นะครับรายงานจากสื่อนะครับรายงานว่า Manchester United นะครับกำลังที่จะยื่นข้อเสนอยิลมัสเหมือนกันแต่มันขึ้นอยู่กับการขายบิซาก้าออกไปวันนี้บิซาก้าก็มีเส้นทางที่เขาจะไปเหมือนกันนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเดลิกนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าสัปดาห์หน้าแมนยูก็จะจ่ายประมาณ 42.2 ล้านปอนด์นะครับก็เป็นเงื่อนไขที่บาเยิร์นมิวนิกต้องการเดลิกนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคาดว่าจะปิดดีลนะครับในการเซ็นสัญญาเดลิกด้วยมูลค่า 42.2 ล้านปอนด์ที่บาเยิร์นมิวนิกขอไว้ มันคือ 50 ล้านยูโร สโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับได้ say yes กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยนะครับในการปิดดีลเดริก แมนยูเนี่ยนะครับยื่นมาก่อนหน้านี้เนี่ย40 ล้านยูโร แต่บาเยิร์นมิวนิกต้องการ 50 ล้านยูโร วันนี้ ตามรายงานจาก c a n a d i d e l o Sport นะครับรายงานว่าสโมสร Manchester United เนี่ยนะครับที่เหลือขั้นตอนในการปิดดีลเดลิกก็แค่การตกลงราคานะครับก็ผมก็รายงานไปละ วันนี้นะครับ say yes เรียบร้อยนะครับ50 ล้านยูโรหรือประมาณ 42.2 ล้านปอนด์บาเยิร์นมิวนิกขอไว้ตั้งแต่แรกนี้แหละนะครับแล้วก็เดลิกเองเนี่ยจะบอกว่าถ้าเราฟังบทวิจารณ์จากนักข่าวเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะว่ามันคือความเสี่ยง การเซ็นสัญญากับเดลิกเนี่ยต้องยอมรับว่าเอริก เทนฮากนี่ผลักดันเต็มที่ก็ยินดีกับ Manchester United ล่วงหน้านะครับบาเยิร์นมิวนิกตกลงแล้ว50 ล้านยูโรนะครับก็ประมาณ 42.2 ล้านปอนด์แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวต่อไปก็น่าสนใจเหมือนกันเป็นเรื่องราวของสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับ ในสื่อต่างประเทศในเช้านี้นะครับรายงานว่าสโมสร Manchester United ตอนนี้นะแมนยูเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องรีบขายแม็กโทหรอกเพราะอะไรวันนี้นะครับสกอตต์แม็กโทมิเน่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมมากตามรายงานนะครับสโมสรฟูลแลมสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเมื่อวานนี้เป็นข่าวกับสกอตต์แม็กโทมิเน่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้นะครับการมาของแดนแอชเวิร์ธเนี่ย แอชเวิร์ธนะครับกำลังต่อรองราคาแล้วก็ดูเหมือนว่านะครับอดีตต้นสังกัดของแดนแอชเวิร์ธก็คือนิวคาสเซิลน่ะ กำลังยื่นข้อเสนอแม็กโทมิเน่ด้วย แมนยูไม่จำเป็นต้องรีบขายแม็กโทมิเน่เพราะว่านะตอนนี้มีหลายทีมสนใจเลยนะครับแม็กโทมิเน่เองนะครับมีสัญญาถึงปี 2025 แล้วก็มีออปชั่นบวก 1 ปีด้วย ดูเหมือนว่านะครับ 252 นัด นะครับ252 นัดนะครับสำหรับทุกรายการนะเล่นพรีเมียร์ลีก176 นัด ก็น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขานะครับแม็กโทมิเน่สามารถไปอยู่กับนิวคาสเซิลและทีมอื่นๆได้ค่าตัวในการย้ายทีมตอนนี้นะครับยังไม่ได้ตกลงนะครับว่าจะขายให้กับใครเป็นเงินเท่าไหร่แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวต่อไปอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเป็นเรื่องของมานูเอล อูกาเต้นะครับก็วันนี้คือผมจะบอกว่าวันนี้ผมกระชับข่าวแมนยูเลยเพราะว่าตอนเช้าก็มีภารกิจเหมือนกันนะครับ คือวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ตกลงที่จะจ่ายเงินก้อนแรกแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปารีสจะเอาหรือเปล่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เสนอการจ่ายเงินมานูเอล อูกาเต้ไม่ใช่ค่าฉีกสัญญา51ล้านปอนด์แต่เป็น38ล้านปอนด์บวกโบนัส ตามรายงานจากเลกิปสปอร์ตนะครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เสนอเงินก้อนแรกในการจ่ายอูกาเต้แค่38ล้านปอนด์บวกโบนัสแล้วก็เงื่อนไขเพิ่มเติมให้กับตัวของอูกาเต้ ในตอนนี้นะครับการยื่น38ล้านปอนด์ดูไม่ดีเลยเพราะว่าอะไรเพราะสิ่งที่เขาต้องการคือ51ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกับบาร์เซโลนาก็ยังติดตามดีลนี้อยู่นะครับคือทำไมแมนยูไปจ่ายแค่38ล้านปอนด์ละอูกาเต้อะคือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ แมนยูจะต้องจ่ายโจโชเซ็กซี่34ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีกนะครับค่าคอมมิชชั่น 8.45 ล้านปอนด์ และยังจะต้องจ่ายเงินเดลิกอีกนะครับและต้องจ่ายเงินอูกาเต้อีก คือแมนยูยังไม่ได้เริ่มต้นจากการขายใครออกไป ดังนั้นนะครับข้อเสนอนี้นะครับ38ล้านปอนด์บวกโบนัสน่าจะเป็นเงื่อนไขที่ ปารีสปฏิเสธไม่ยาก คือปารีสไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินหรอกแต่ว่าเขาต้องการฉีกสัญญา และแมนยูเคยรับปากก่อนหน้านี้นะครับว่าแมนยูจะฉีกสัญญาแต่ภาวะทางการเงินแมนยูต้องจ่ายหลายดีลมากเหตุผลก็ฟังไม่ได้นะเพราะว่าเขาต้องการเงื่อนไขอะไรก็ควรจะจ่ายนั้นนะ ทีนี้แมนยูนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า ปารีสจะยอมรับไหม38ล้านปอนด์บวกโบนัสทั้งที่ตกลงกันไว้51ล้านปอนด์นะครับดีลนี้ไม่น่าจะสำเร็จดีลของอูกาเต้ อาจจะเสร็จแมนซิตี้ก็ได้นะถ้าไม่จ่ายเต็มนะครับก็แจ้งเรื่องราวของอูกาเต้ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่ามันหลากหลายนะ เรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องของ ไบรอันบ๊อบบี้นะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของไบรอันบ๊อบบี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าดาวเตะของอาแจ็กซ์วัย 22 ปีนะครับกลับมาเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีข่าวกับไบรอันบ๊อบบี้นะครับว่าตัวของเอริก เทนแฮกเนี่ยกำลังจะดึงบ๊อบบี้เนี่ยมาเป็นศูนย์หน้าคนใหม่แมนยู ด้วยค่าตัวตอนนี้นะของบ๊อบบี้เนี่ยนะครับ30 ล้านปอนด์ คือ แมนยูกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับกำลังสนใจไบรอันบ๊อบบี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเก่งยังไงนะแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไบรอันบ๊อบบี้เล่นให้กับอาแจ็กซ์29 เกมนะครับยิงไป 28 ประตู นะครับ10 แอสซิสต์คือ 28 ประตูนี่คือทุกรายการถ้าเป็นเกมในลีกเนี่ยยิงได้ 18 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ ไบรอันบ๊อบบี้เนี่ยนะครับเล่นได้ดีมากแล้วก็จริงๆแล้วนะในส่วนของไบรอันบ๊อบบี้เนี่ยต้องยอมรับว่าได้เล่นทีมชาติฮอลแลนด์2นัดนะครับแต่ว่าในเกมยูโรเนี่ยไม่ได้เล่นเลยนะครับก็เอาตรงๆนะ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าแมนยูไม่น่าจะยื่นบ๊อบบี้หรอก30 ล้านปอนด์น่ะ ถึงแม้ว่ายังไงก็ตามคือตัวของบ๊อบบี้เนี่ยกระตือรือร้นมากนะครับในตอนนี้ที่จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการมาร่วมงานกับเอริก เทนแฮกด้วยนะครับก็ลองติดตามมาต่อไปนะไบรอันบ๊อบบี้นะครับ30 ล้านปอนด์คือในรายงานเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็สนใจบรรลุข้อตกลงอุ้ยแต่อาร์เซนอลจะไปเซ็นสัญญากับบ๊อบบี้ทำไม มันอาจจะมีค่าสถิติการยิงประตูที่เยอะอะไรประมาณนี้นะก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเรนี่โยโรนะครับวันนี้ผมก็ไปอ่านบทความในส่วนของ Get French Football News นะครับ Get French Football News เนี่ยนะครับเป็นข่าวในฝรั่งเศสอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้นะเขาเล่าเรื่องราวเห็นภาพเลย สโมสรเรอัลมาดริดนะครับกำลังเจรจาระดับ 40-60 ล้านยูโรละ หลังจากที่เรอัลมาดริดเนี่ยนะครับจะยื่นแค่ 20 ล้านยูโรอ่ะ ตอนนี้นะครับความมุ่งมั่นของเรนี่โยโรคือไปเรอัลมาดริดให้ได้ และตอนนี้รายงานจากมาก้าเนี่ยเขาบอกว่ามาดริดเนี่ยนะครับกำลังปรับราคาตัวผู้เล่นเป็น 40 ล้านยูโรบวกโบนัส นั่นก็หมายความว่าตัวของอันเช่นะครับน่าจะได้กองหลังเรนี่โยโรได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ยื่น 60 ล้านยูโรทีมเดียว แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูได้คุยกับโยโร นักข่าวนะครับนักข่าวเนี่ยชื่อว่า โจเซ่เฟลิกดีอาสนะครับนักข่าวของมาก้าเขาบอกงี้ เขาบอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแสดงความสนใจเรนี่โยโรมากๆโดยแจ้งกับเอเย่นของเขารวมถึงการทำงานกับผู้บริหารที่โอลด์แทฟฟอร์ด คือเอเย่นของ โยโรนะครับได้คุยกับผู้บริหารของแมนยูนะครับและก็ได้คำตอบว่าไงรู้ไหม ผมขอโทษแต่ผมอยากเล่นให้กับเรอัลมาดริด นี่คือสิ่งที่ โจเซ่ฟิลิปดิอาสนะครับนักข่าวของมาก้าเอาคำพูดของโยโรสัมภาษณ์กับผู้บริหารแมนยูมาให้ผมอยากเล่นให้มาดริดขอโทษครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แจ้งเรื่องราวของโยโรนะครับถ้าเขาอยากเล่นให้มาดริดก็อย่าไปเซ็นผมคิดว่าดีลนี้ไม่น่าสำเร็จแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟอร์ดี้คาดิโอกรูนะครับเฟอร์ดี้คาดิโอกูคือใคร ถ้าคาดิโอกูเนี่ยนะครับชาวตุรกีแน่ๆนะครับเล่นให้กับสโมสรเฟเนฟาเช่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะเกิดในฮอลแลนด์แต่เล่นให้กับทีมชาติตุรกีนะครับเฟอร์ดี้ คาดิโอกูเนี่ยนะครับวันนี้นะคือผมจะบอกว่าเด็กหนุ่มวัย 20 ปีนะครับกองกลางทีมชาติตุรกีนะ วันนี้แมนยูเนี่ยนะครับกำลังสนใจเขาแบบจริงจังมากสำหรับการเล่นให้กับเฟเนปาเช่ คืออย่างนี้ครับ เขาเล่นแบ็กซ้ายได้เล่นวิงแบ็กได้เป็นนักเตะสารพัดตำแหน่ง แล้วก็จริงๆแล้วนะ เขาสามารถเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยสำคัญมากเลยทีนี้การเซ็นสัญญากับคาดิโอกูเนี่ยนะครับในแหล่งข่าวจาก Sport Digital รายงานนะครับ นักข่าวที่รายงานชื่อว่ายากิสซูบุนกวนกูรูเขาบอกว่า Manchester United สนใจคาดิโอกูมากแล้วก็สนใจแบบจริงจังด้วย สโมสรเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะผลักดันดีลนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Manchester United ยังมีรายจ่ายอีกเยอะเลยฉะนั้นลองติดตามกันต่อไปแต่คาดิโอกูเนี่ยฤดูกาลที่แล้วนะครับยิง8ประตูจาก51เกมนะครับคว้าอันดับ2ในตุรกี ในลีกนะก็เฟเนบาเช่จบอันดับ2นะครับดาวเด่นทีมชาติตุรกี ค่าตัวในการย้ายทีม30ล้านยูโรรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอามัดเดียโร่นะครับวันนี้นะครับสถานการณ์ของอามัดเดียโร่นี่ก็เริ่มกลับมาซ้อมกันแล้วนะครับ สโมสร Manchester United นะครับได้ประกาศชัดเจนนะครับว่าในฤดูกาลนี้จะเก็บอามัดเดียโร่ไว้กับทีมชุดใหญ่นะครับ รายงานจากสื่อนะครับว่าอามัดเดียโร่จะถูกขายออกไปจากทีมไหมวันนี้คำตอบชัดเจนนะครับว่า สโมสร Manchester United นะครับจะเก็บนะครับตัวของอามัดเดียโร่ไว้กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็จะเล่นทีมชุดใหญ่ด้วยเดียโร่เนี่ยนะครับมีข่าวว่าจะออกจากแมนยูตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนก็คือการยิงประตูในเกมที่ชนะลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ประตูเดียวแต่มันก็เป็นประตูที่สำคัญ และอย่างหนึ่งนะครับแผนเกมรุกของ Manchester United เนี่ยเขาอาจจะใช้นะครับในส่วนของการเล่นกับโจโฉเซ็กซี่ด้วยก็ต้องลองติดตามมาต่อไปคือวันนี้แมนยูยืนยันการที่จะไม่ปล่อยตัวของ อามัดเดียโร่ไปนะครับก็แจ้งคร่าวๆตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการขายแอรอน วันบิสซาก้านะครับมาแล้วนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ตามรายงานจากพอสคาร์ดของฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้กล่าวนะครับว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอแบบเป็นทางการ สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับได้คุยกับดีลของบิซาก้าไปแล้วนะครับว่าเขาสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการเซ็นสัญญากับบิซาก้า และตอนนี้นะครับการไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยชัดเจน เวสต์แฮมยูไนเต็ดเพิ่งปิดดีลแม็กซ์คิวแมนมาแล้ววันนี้นะครับในสัปดาห์นี้แม่สโมสรจะยื่นข้อเสนอนะครับในส่วนของบิซาก้าเองนะครับค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้ไม่แพงการที่แมนยูเคลื่อนไหวในดีลของเบทเวตเพราะว่าแมนยูจะได้เงินจากการขายบิซาก้านี่คือเหตุผลนะครับว่าสัปดาห์นี้ ถ้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดยื่นเงินก้อนใหญ่มานั่นแหละคือค่าตัวที่จะเพิ่มให้กับเบทเวต เอาง่ายๆนี่คือสิ่งที่มันเกี่ยวกันนะครับสัปดาห์นี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอแบบเป็นทางการหลังจากที่เมื่อคืนคุยแล้วนะครับแล้วก็พอยื่นปุ๊บเงินส่วนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการเซ็นสัญญากับเจอร์ราร์ดเบทเวตด้วยคือแมนยูจะต้องเพิ่มอีกประมาณ10ล้านปอนด์ก็จะได้เบทเวตแต่จะใช้เงินจากการขายบิซาก้านี่แหละ แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบนชิเวลนะครับดีลนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการเซ็นสัญญากับเบนชิเวลตอนนี้นะคือเบนชิเวลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะถูกขายออกไปสำหรับเชลซีนะครับเบนชิเวลนะครับแบ็กซ้ายของเชลซีนะครับตกเป็นข่าวนะครับรายงานจาก Daily Mail รายงานว่าเบนชิเวลนะครับอาจจะต้องย้ายทีมแล้ววันนี้นะครับดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจแบ็กซ้ายหลายคนมากรวมถึงเซลกิโอเลกิลอนด้วยนะครับในส่วนของเบนชิเวลเนี่ยนะครับมูลค่าที่เชลซีเนี่ยซื้อมาในปี 2020 คือ 45 ล้านปอนด์นะครับตอนนี้เล่นให้กับเชลซีไปทั้งหมด 106 นัดนะครับยิงไป 9 ประตู 12 แอสซิสต์นะครับตอนนี้ในส่วนของอาการบาดเจ็บของลุคชอเนี่ยมันน่าห่วงสำหรับฤดูกาลหน้าเบนชิเวลอาจจะกลายเป็น backup คนสำคัญนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซอร์จิมเรดคลิฟกันบ้างนะครับวันนี้ผู้บริหารอย่างอินีออสนี่ก็มีความชัดเจนนะครับในการที่เขาจะขายผู้เล่นบางส่วนออกไปนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจะแยกทางกับเมสันกรีนวูดดอนนี่ฟันเดเบก แล้วก็อารอนวันบิสซาก้านะครับหลังจากที่แดนแอชเวิร์ดเข้ามาตอนนี้นะครับการขายผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็จะมีออกไปแล้วก็จะเซ็นสัญญากับโจโชซักซี่ ในส่วนของกรีนวูดนะครับวันนี้โอลิมปิกมาเซเนี่ยมีประเด็นของเขาอยู่นะ 30-35 ล้านปอนด์ตอนนี้นะมาเซเนี่ยน่าจะปิดดีลนี้ได้เพราะว่าแมนยูน่าจะรับข้อเสนอ35 ล้านปอนด์นะ ส่วนฟันเดเบกนะครับตอนย้ายมาก็แพงตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ20 ล้านยูโรหรือประมาณ17 ล้านปอนด์เดเบกนะน่าจะไปอยู่กับ คิโรนา2แล้วนะ ส่วนซานโชนะครับซานโชก็กลับมาซ้อมแล้วยูเวนตุสเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวซานโชเพราะยูเวนตุสต้องจ่ายมากกว่า40 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับส่วนฟาคุนโดเปลิสตี้นะครับก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะถูกขายออกไปไหมนะครับแล้วก็แม็กโทมิเน่อาจจะไปอยู่กับนิวคาสเซิลในราคาประมาณ30 ล้านปอนด์นะครับก็เบสเซ็ตแมนยูได้100 กว่าล้าน100 กว่าล้านนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาบิด DKR นะครับวันนี้นะครับข้อเสนอครั้งที่2จากซาอุดีโปรลีกก็มาแล้วนะครับ สโมสรอันชาบับนะครับก็ยื่นข้อเสนอให้กับดาบิด DKR นะครับในการไปเล่นให้1ปีนะครับแล้วก็จะกลายเป็นประตูที่ค่าจ้างสูงที่สุดหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ คือในสื่อต่างประเทศนะครับรายงานว่าดาบิด DKR นะครับหลังจากที่ไม่ได้เซ็นสัญญากับใครเนี่ยรูดี้กาลตินะครับนักข่าวได้ยืนยันนะครับว่าสโมสรอันชาบับนะครับจากซาอุดีโปรลีกนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งไม่เปิดเผยชื่อได้ยื่นข้อเสนอให้กับดาบิด DKR แล้ว สโมสรกลาสโกเซลติกเคยยื่นมาก่อนหน้านี้แต่เขายังไม่ say yes แต่การไปเล่นในซาอุดีโปรลีกนะครับอาจจะกลายเป็นประตูที่ได้รับค่าจ้างสูงที่สุดในโลกก็รอติดตามกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดกันบ้างนะครับวันนี้เรื่องราวของกรีนวูดนี่น่าสนใจนะเพราะว่า สโมสรโอลิมปิกมาเซย์นะครับได้ยื่นข้อเสนอสุดท้ายนะครับก็ในการปิดดีลเมสันกรีนวูด35 ล้านปอนด์แล้วนะครับ สโมสรโอลิมปิกมาเซย์นะครับเป็นสโมสรล่าสุดนะครับที่ยื่นข้อเสนอในเงินก้อนนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปฏิเสธ สำเร็จไม่ใช่ปฏิเสธแมนยูจะรับ35 ล้านปอนด์นี้เพราะว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลที่สุดนะครับก็ขอให้กรีนวูดได้ย้ายไปอยู่กับมาเซละกันเพราะว่านักเตะเองนะครับก็ต้องการย้ายทีมเมื่อวานซ้อมอยู่ในแมนเชสเตอร์ก็รอดูกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับทุกเรื่องราวของสโมสร Manchester United นะครับในเช้าวันนี้คือผมต้องคุมสอบวันนี้ต้องไปโรงเรียนเช้าหน่อยนะครับ ในส่วนสุดท้ายของรายการนะครับขอบคุณแฟนๆแล้วนะครับก็ผมพิมพ์ขอบคุณไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าวันนี้นะครับต้องกระชับเวลานะครับขอบคุณนะครับสวัสดีแฟนๆนะครับสวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับที่อยู่ในรายการแล้วก็กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะครับก็ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตตอบคำถามแฟนๆก่อนนะครับเพราะว่าแฟนๆถามผมไว้นะครับสวัสดีแฟนๆนะครับสวัสดีแฟนๆจากสมุทรปราการนะครับสวัสดีแฟนๆนะครับก็เพิ่งเลิกงานแล้วครับคุณสิริโชคโอ้โหเจ้าประจำนะครับขอบคุณมากนะครับที่ฟังอยู่สวัสดีคุณจรัสจากเพชรบูรณ์ด้วยนะครับสวัสดีแฟนๆจากเพชรบุรีด้วยนะครับ เบนเวสต้องจ่าย70ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับเพราะว่าในพอสคาร์ดโรมาโน่บอกไปแล้วนะต้องจ่ายนะครับกรีนวูดก็ซ้อมนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะไปอยู่กับมาเซสามปิดดีลที่35ล้านปอนด์นะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเนาะยูมาสนะครับไม่ใช่ยูมาส ยินมาสเป็นตัวลุกทีมชาติตุรกีใส่เสื้อหมายเลข20ท่านไปดูได้เลยนะครับก็วันนี้มีข่าวเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ละกันนะครับในเพจนะ โอเคนะครับเซอร์จิมก็จะขายหลายคนโจโฉเซ็กซี่เนี่ยนะครับก็ไม่มีปัญหาเนาะส่วนคนที่จะต้องตกลงจ่ายคือเดลิก50ล้านยูโรนะครับเคลียร์เรียบร้อยนะครับก็คือเขามาเคลียร์ในเคลียร์ราคานะแต่ยังไม่ได้จ่ายนะครับสวัสดีนะครับบูโน่ก็น่าเสียดายแต่วันนี้ไม่มีข่าวอัปเดตบูโน่นะครับ โอเคนะครับสวัสดีนะครับเฟซล่างทอง <laughs> สวัสดีพี่ก้องด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีแดงด้วยนะครับโอเคครับ หมดหรือยังเนี่ยบูโน่ไปจริงไหมบูโน่ยัง 50-50 นะครับเมื่อวานนี้ก็เมื่อผมขึ้นไปแล้วเนาะแต่วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเบสเวตเด่นที่สุดนะครับก็น่าจะตกลงราคาได้แล้วก็ขายบางส่วนออกไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ในรายการกับผมนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ